ก็ คลิปนี้พามาดูวิธีเช็คว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราผูก พร้อมเพย์อยู่กับบัญชีธนาคารอะไรนะครับ อันดับแรกในมือถือของผมนะครับ มีแอปธนาคารอยู่ 2 แอปนะครับ ก็คือ K Plus ของ กสิกร แล้วก็บัวหลวง Banking ของกรุงเทพ อันดับแรกพามาดูของกสิกรนะครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ K Plus นะ เลื่อนลงมานะครับ กดที่ธุรกรรมนี้ครับ คำว่าธุรกรรมแล้วก็ เลื่อนลงมาที่คำว่าพร้อมเพย์นะครับ กดเข้าไปคำอธิบายเขาบอกว่าสมัครพร้อมเพย์ลงทะเบียนบริการพร้อมเพย์ ผ่าน K Plus สะดวกแก้ไขขออภัยครับ แค่ใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรหรือเบอร์มือถือง่ายไม่ต้อง จำเลขบัญชีปลอดภัยลดความเสี่ยงนะครับ ลองกดดูนะครับ ลงทะเบียนและแก้ไข ท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่า มันจะแจ้งเลยครับว่าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของผมเนี่ย นะครับเขาบอกว่าหมายเลขนี้ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้กับ บางกอกแบงก์ก็คือลงทะเบียนไว้กับ ธนาคารกรุงเทพแล้วนะครับ เบอร์โทรผมนะ ส่วนหมายเลขบัตรประชาชนครับเขาบอกว่า ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากบัญชีที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้ไม่ได้เป็นบัญชีที่อยู่บน K Plus นั่นหมายความว่าเลขบัตรประชาชนผมเนี่ยนะครับ ผมเคยผูกกับของธนาคารกสิกรแต่ไม่ใช่ แอป K Plus นะครับ เป็นแอปSME คือของกสิกรเหมือนกันแต่มีคำว่า SME ซึ่งบัญชีนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ วิธีการจะทำยังไงครับ ผมจะเอามาผูกกับอันเนี้ยผมต้องไปติดต่อกสิกรเพื่อยกเลิกครับ เพื่อยกเลิกเลขบัญชีบัตรประชาชนผมที่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยนะครับ กับ แอปเดิมกับบัญชีเก่านะครับ แล้วก็เอามาผูกกับเลขบัญชีใหม่ก็คือบัญชีนี้ นะครับ นี่คือของกสิกรครับ นะใครที่มีแอปกสิกรอยู่ก็เข้ามาดำเนินการตรงนี้ได้เลย หรือทำที่ตู้ ATM ได้เลย หรือทำไม่เป็นทั้งตู้ ATM และแอปก็ไปที่ธนาคาร ทีนี้จะพาไปดูของ แอปบัวหลวงแบงกิ้งของธนาคารกรุงเทพนะครับ ว่ามันจะแสดง ข้อมูลอย่างไรนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกของแอปบัวหลวงแบงกิ้งของธนาคารกรุงเทพนะครับ วิธีเช็คว่าเลขบัตรประชาชนของเรามันไปผูกไปเชื่อมอยู่กับบัญชีไหนก็มาที่หน้าแรกนะครับ ให้ดูคำว่า เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็ให้เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปนี่ ตรงหัวข้อคำว่าบริการอื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูคำว่าพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ ข้อมูลจะแจ้งเลยว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา 13 หลัก ได้ผูกเอาไว้กับธนาคารกสิกรไทยครับนี่เห็นไหมครับ ได้ผูกเอาไว้กับธนาคารกสิกรไทยครับ เขาก็อธิบายว่าหากต้องการลงทะเบียนพร้อมเพย์กับธนาคารกรุงเทพโปรดยกเลิกที่ธนาคารเดิมก่อนเห็นไหม เคสเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะผูกกับธนาคารไหน ถ้าเกิดเราต้องการย้ายเลขบัตรประชาชนเรามาผูกกับบัญชีที่เราอยากจะให้มีการรับโอนเงินเข้า ไม่ว่าจากการทำธุรกิจออนไลน์ของเรา หรือการรับการช่วยเหลือจากภาครัฐ เราก็ต้องไปยกเลิกกับบัญชีเก่า แล้วก็เอามาผูกกับบัญชีที่เราอยากจะ ใช้งานนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็จะแจ้งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมผูกเบอร์โทรกับ แบงก์กรุงเทพก็คือแอปนี้แล้วตามที่ แอปของกสิกรแจ้งนะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คบัญชีพร้อมเพย์ของเราว่าผูกกับธนาคารอะไรอยู่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหากสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ผมมีตัวอย่างแค่กสิกรและกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมก็สามารถลองดูในแอปมือถือของตนเองนะครับ พยายามเลือกโหมดเพิ่มเติมหรือบริการอื่นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ในแอปของท่าน หรือติดต่อสอบถามที่ธนาคารเจ้าของบัญชีโดยตรง ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ